อีกหนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งได้มีการเตรียมจัดงานจากจีนสู่ไทยสุขใจในแผ่นดินน่าน China Town of Nan ค่ะ ที่ศาลเจ้าปึงเถากงจังหวัดน่าน นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยประธานสมาคมฮักกาจังหวัดนครสวรรค์ ประธานสมาคมกวางสิวนครสวรรค์ ที่ปรึกษาประธานศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิมแควใหญ่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ประธานพ่อค้าน่าน ประธานศาลเจ้าปึงเถากงน่าน คนไทยเชื้อสายจีนและประชาชนเข้าร่วมงานเปิดราสิงโตทอง ปึงเถากงฮักกา ซึ่งเป็นประเพณีพิธีกรรมแบบโบราณ ซึ่งเชื่อว่าสิงโตเป็นสัตว์เทพเจ้า และศักดิ์สิทธิ์สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้
นายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ได้ระบุว่าจังหวัดน่านกำหนดจัดงานจากจีนสู่ไทยสุขใจในแผ่นดินน่าน China Town of Nan โดยในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ศาลเจ้าปึงเถากง ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของชาวจีน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ร่วมแต่งกายตามวัฒนธรรมจีนเข้าร่วมงาน
ด้านนายธนากรรัชตานนท์ประธานศาลเจ้าปึงเถากง กล่าวว่าภายในงานจากจีนสู่ไทยสุขใจในแผ่นดินน่าน จะมีการเสวนาบอกเล่าประวัติความเป็นมาของคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดน่าน มีการแสดงงิ้วประจำปี ประเพณีซิโก เทศกาลขอบคุณเทพเจ้า การก่อสร้างโรงเรียน มูลนิธิสมาคมฮงซุน ซึ่งชาวจีนพื้นราบที่จังหวัดน่านอพยพมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีนก็ได้สร้างศาลเจ้าปึงเถากง ศาลเจ้าขนาดใหญ่และสวยงาม ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ
การแสดงก็จัด